กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คือเก่าคือเดิมนะครับ ก่อนนะครับเฮาสิไปไสมาไสนะครับ แอดวิไลต้องเอาคลิปแนวทางครับ ตัวเลขครับ มาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ เป็นสายด่วนเลขวิ่งล่างนะครับ สายด่วนเลขวิ่งล่าง งวดประจำครับ วันที่ 16 พฤษภาคมครับ 2567 FC คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นขาประจำก็สิรู้กันดีนะครับ สายด่วนเลขวิ่งล่างนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาก็ได้นำมาเสนออยู่ตลอดนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันนะครับ มื้อนี้นะครับ กับท่ามกลางบรรยากาศอันฟ้าหลังฝนนะครับ เพราะว่ามื้อสองมื้อที่ผ่านมานะครับ ทางบ้านแอดวิไลนะครับ มีฝนโปรยปรายมานะครับ ก็มีความชุ่มฉ่ำจักหน่อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศยังบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ FC ก็ฮ้อนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาครับ สำหรับก่อนจะไปไสมาไสนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องอากาศ เรื่องความร้อนนะครับ ทางแอดวิไลก็ได้เว้าได้เตือนคุณพ่อคุณแม่อยู่ตลอดนะครับ เรื่องสำหรับลูกหลานเฮานะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมกันนะครับ ยังบ่เปิดเทอม ให้ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ เรื่องกับไปเล่นน้ำเล่นห้วยเล่นคลองนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ แล้วก็คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือสุขภาพร่างกายของคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากวิไลให้โชคนะครับ คือแอดวิไลได้บอกนะครับ คลิปก่อนหน้านั้น เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็คือหลวงปู่อยู่สำนักสงฆ์นะครับ เพิ่นได้มรณภาพ ก็คือด้วยความอายโรควูบนะครับ วูบอากาศร้อนแฮงนะครับ ปู่ได้ไปอาบน้ำ ไปสรงน้ำในห้องน้ำนะครับ ก็ได้ล้มผุบลงใส่อ่างน้ำนะครับ เฮ็ดให้ปู่ก็ต้องมรณภาพไปนะครับ สวดอภิธรรมเป็นคืนที่ 2 เมื่อคืนนี้นะครับ ก็คืนที่ 3 ก็คือเป็นคืนสุดท้าย คืนมื้อแลงนะครับ ทางแอดวิไลก็ไปร่วมงานอยู่ทุกคืนนะครับ กะเฮ็ดจั่งใดนะครับ สูญเสียครั้งนี้นะครับ ในเขตชุมชนเฮานะครับ เพราะว่างานยกช่อฟ้าศาลาของปู่กะเพิ่งยกช่อฟ้าไป 16 มีนาคมนะครับ ยังบ่ถึง 2 เดือนนะครับ ปู่ก็มาได้มรณภาพจากพี่น้องในชุมชนเฮาไปนะครับ ด้วยอากาศร้อนแห้งนะครับ FC ถ้าพูดภาษาบ้านเฮาก็เป็นว่าโรควูบโรค หรือว่าจะเป็น heat stroke แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ จังใดกะโดยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานกลางแจ้งนะครับ แดดแดดร้อนๆนะครับก็พักผ่อนไปนำนะครับ FC เฮาก็บ่ต้องหักโหมกันหลายนะครับโดยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ การสูญเสียเฮาบ่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดนะครับ เป็นห่วงเป็นใย FC นะครับเตือนกันเตือนสติกันมานะครับ อากาศร้อนพักผ่อนไปนำนะครับ เอาครับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ พูดคุยกันไปนะครับ พูดคุยกันไปการทำคลิปสด นะครับเราก็ต้องให้ได้ 8 นาทีเป็นอย่างต่ำคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาครับสายด่วนเลขวิ่งล่างนะครับ 16 พฤษภาคม 2567 เพิ่นสิได้ตัวใดนะครับ มาฝากมาตอน FC กัน เราก็มาติดตามกันไปนะครับ และการเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับสำนักที่ปล่อยไปนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ทางแอดวิไลได้บอกอยู่ตลอด บางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวก็คือจบนะครับ บางสำนักก็มี คลิปที่ 2 มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับ เอาสำหรับตัวเลขแนวทางของแอดวิไลนะครับ ที่ปล่อยเป็นชุดเต็มไปนะครับ ของทางแอดวิไลนั่นเป็นชุดเต็มก็คือทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตอนนี้นะครับทางแอดวิไล ได้คัดตัวเลขแนวทางนะครับ แล้วนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถือว่าเป็นชุดคัดให้แล้ว เดี๋ยวนะครับทางแอดวิไลจะ ลงคลิปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เพราะว่าแอดวิไลปล่อยไปด้านเป็นชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างนะครับเราก็มารอติดตามกันว่า ชุดคัดตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่ นะครับเอา FC คอมเมนต์มานะครับอยากให้ทางแอดวิไลนะครับรีบๆไปตามสำนักใดแน่นะครับรีบคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลสิติดตามให้ แต่ว่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับทางแอดวิไลก็ติดต่ออยู่ตลอดนะครับเพราะว่าบางสำนักเพิ่นก็ว่าเพิ่นยังคำนวณบ่แล้วนะครับFC เฮาก็รอกันไปเรื่อยๆนะครับ คือสำนักใดมาเร็วเฮาก็ปล่อยให้เร็วนะครับ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่จะได้ ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับ เพราะว่าแอดวิไลก็รีบอยู่แล้วนะครับ คือสำนักใดส่งมากทางแอดวิไลลงให้เลยนะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันของสายด่วนเลขวิ่งล่างกันนะครับ สายด่วนเลขวิ่งล่างนะครับ งวดนี้จะได้ตัวใดครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เดี๋ยวขยายมุมกล้องให้นะครับ คือสิชัดเจนอยู่นะครับคือสิชัดเจนกัน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ สายด่วนเลขวิ่งล่างนะครับ ฟังตะวันล่างเด้อครับ เป็นล่างอย่างเดียว ครับ สายด่วนเลขวิ่งล่างงวดนี้นะครับ วิ่งไปที่ 9 กับ 6 9 กับ 6เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางให้ดีวิ่ง 9 กับ 6 เป็นล่าง เป็นล่างอย่างเดียว เป็นล่างเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นล่างอย่างเดียว 9 กับ 6ตัวเลขแนวทางถูกอกโดนใจกันบอนะครับ ถ้าถูกอกโดนใจแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกัน บ่มักปล่อยผ่านนะครับทางส่องนำเสนอเป็นแนวทาง มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันอยากให้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู้คนนะครับ เอาครับคอมเมนต์มาครับ ติเพื่อก่อแต่อย่าย่อเพื่อทำลายนะครับในการทำงานแอดวิไลกับพยายามปรับปรุงแก้ไข เพื่ออยากให้ถูกใจ FC ทุกท่านนะครับ นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ บางสำนักนะครับถ้าหลุด เฮาก็บ่ได้มีหลักฐานเก่ามาอ้างอิงนะครับถ้าเข้าเฮาก็จังเอามาอ้างอิงนะครับถ้าสำนักใดที่หลุด ก็แสดงว่า นะครับเฮาบ่ได้เอาสคริปต์เก่ามาอ้างอิงนะครับให้เข้าใจง่ายๆนะครับบาง เที่ยบางที่นะครับเฮาก็บ่ได้เอาสติมา อ้างอิงนะครับเพราะว่า บางสำนักเฮาก็ปล่อยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับงวดใดหลุดเฮาก็คืออาจสิรู้กันดีนะครับถ้างวดใดบ่หลุดก็มี หลักฐานเก่ามาอ้างอิงให้ FC คุณพ่อได้คุณแม่ได้ติดตามกัน นี่คือการทำงานของแอดวิไลนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดัดแปลงตัวเลขแนวทางนะครับของเซียน แต่ละสำนักนะครับเพื่อนให้มาแบบใดทางแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เอาครับจากลากันไปคลิปนี้นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ อายุดีไม่แห้งทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ